สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปชีพ เรื่องรามเกียรติ์ ตอนสัตยาพาลี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ทอดพระเนตรการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องรามเกียรติ์ ตอนสัตยาพาลี โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงรำอศิรวาท รำลึกพระมหากรุณาธิคุณ แล้วทอดพระเนตรวีดิทัศน์เบื้องหลังการแสดง ตอนสัตยาพาลีนี้เป็นเรื่องของพญาพาลีกษัตริย์วานรเมืองขีดขิน ที่เสียสัจจะเพราะความหลงผิด แต่ภายหลังสำนึกผิด ผลของการเสียสัตย์ของพาลีนำพาเข้าสู่เรื่องราวมากมาย มีครบทุกอรรถรส สร้างความประทับใจให้กับผู้ชม และข้อคิดเรื่องของการรักษาสัจจะ รวมทั้งด้านคุณธรรม ความกตัญญู ความซื่อสัตย์ รู้รักสามัคคี รู้จักหน้าที่ที่ต้องพึงปฏิบัติ ทั้งนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเล็งเห็นถึงในอนาคต ศิลปะการแสดงจะซบเซาลง ด้วยขาดผู้ผลิตและผู้ชม จึงนำความกราบบังคมทูล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพระราชสาวนีว่า ไม่มีใครดู แม่จะดูเอง นำไปสู่การจัดแสดงโขนหน้าพระที่นั่งตามภูมิภาคต่างๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ ทรงสืบสานพระราชปณิธานสืบต่อมา ปัจจุบันการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปชีพ ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง และรอคอยการแสดงในทุกปี ทั้งนี้การแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปชีพ ตอนสัตยาพาลี จะแสดงระหว่างวันที่ หก พฤศจิกายน ถึงวันที่ แปด ธันวาคมนี้ ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย จำหน่ายบัตรแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ สอบถามรายละเอียดที่ ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ทรงเปิดการประชุมวิชาการและนิทรรศการครั้งที่ สิบสอง ทรัพยากรไทย หวนดูทรัพย์สิ่งสินตน ซึ่งโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หรืออพสท ร่วมกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้และจังหวัดเชียงใหม่ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเพื่อเผยแพร่การดำเนินงานของอพสท ให้แก่เยาวชน ประชาชน นักวิชาการ ภาคเอกชน และผู้กำหนดนโยบาย ได้เรียนรู้ธรรมชาติ ความหลากหลาย และคุณค่าแห่งศักยภาพของทรัพยากรไทย โอกาสนี้พระราชทานเกียรติบัตรงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ป้ายสนองพระราชดำริในงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เกียรติบัตรงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น และป้ายสนองพระราชดำริในงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น จากนั้นมีพระราชดำรัสเปิดการประชุม และทอดพระเนตรวิดีทัศน์นิทรรศการเรื่อง ทรัพยากรไทย หวนดูทรัพย์สิ่งสินตน ซึ่งแสดงถึงสรรพสิ่งล้วนเกี่ยวพันกัน ทางด้านกายภาพ ชีวภาพ วัฒนธรรม และภูมิปัญญา นำไปสู่การใช้ประโยชน์ทรัพยากรของชาติอย่างสร้างสรรค์และยั่งยืน ทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเจ้าฟ้านักอนุรักษ์ เจ็ดสิบ พรรษา อพสท นำเสนอพระราชกรณียกิจที่ทรงสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ด้านการอนุรักษ์พันธุ์พืชของประเทศ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทางนี้ อพสท ดำเนินงานอยู่ในแผนแม่บทระยะ ห้า ปี มี แปด กิจกรรม ภายใต้ สาม กรอบการดำเนินงาน และ สาม ฐานทรัพยากร ได้แก่ ทรัพยากรกายภาพ ทรัพยากรชีวภาพ และทรัพยากรวัฒนธรรมและภูมิปัญญา ส่วนโครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เป็นสื่อในการสร้างจิตสำนึกด้านอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ให้เยาวชนได้ใกล้ชิดกับพืชพันธุ์ไม้ เห็นคุณค่า ประโยชน์ ความสวยงาม อันจะก่อให้เกิดความคิดที่จะอนุรักษ์พืชพันธุ์ต่อไป ซึ่งการดำเนินงานอิงรูปแบบของสวนพฤกษศาสตร์ มีการบันทึกรายงานและข้อมูล และมีการนำไปใช้ประโยชน์ เป็นสื่อการเรียนการสอนในวิชาต่างๆ และนิทรรศการรากแก้ว มั่นคง มั่งคั่งขุนคลังปัญญาคู่ผืนถิ่นของขวัญล้ำค่าจากแผ่นดิน สู่คาร์บอนคลีนอย่างยั่งยืน ซึ่งมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้ดำเนินงานวิจัยด้านความเป็นกลางทางคาร์บอน ควบคู่ไปกับการส่งเสริมความหลากหลายทางชีวภาพและความยั่งยืน นำไปประยุกต์ใช้จริงในพื้นที่ โดยเฉพาะการใช้เทคโนโลยีเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และการสร้างคาร์บอนเครดิตโดยมีพื้นที่ป่าและพื้นที่สีเขียวในการดูแลกว่า สี่พันหกร้อย ไร่ สามารถดูดซับคาร์บอนได้กว่า แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อย ตันคาร์บอนเทียบเท่า นอกจากนี้ภายในงานมีกิจกรรมหลากหลาย อาทิ การจัดแสดงนิทรรศการหน่วยงานสนองพระราชดำริ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หน่วยงาน การประชุมชมรมคณะปฏิบัติงานวิทยาการอพสท และแปลงสาธิตและฐานการเรียนรู้ด้านการเกษตร รวมทั้งการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร สินค้าชุมชน และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมจากสถานศึกษาและศิลปินรับเชิญ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดห้องสมุดประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบ พรรษา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อำเภอเมืองเชียงใหม่ ซึ่งได้รับงบประมาณจากกรมส่งเสริมการเรียนรู้ หรือสกร ปรับปรุงห้องสมุดเชียงใหม่เดิม ลักษณะเป็นอาคารสองชั้น ตกแต่งโดยนำอัตลักษณ์ปั๊บสาหรือพับสา คือสมุดบันทึกโบราณของชาวล้านนาที่ทำจากกระดาษสามาล้อมรอบตัวอาคาร สื่อความหมายเป็นลักษณะของหนังสือ ทำให้ตัวอาคารมีลักษณะโดดเด่น น่าสนใจ ดึงดูดผู้เข้าใช้บริการ พร้อมด้วยการออกแบบพื้นที่ภายในห้องสมุด รูปแบบของโครงการศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Library เน้นพื้นที่จัดกิจกรรมที่หลากหลายของทุกช่วงวัย ทั้งภายในและภายนอกอาคาร ด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศที่สามารถเข้าถึงข้อมูลที่ต้องการได้อย่างรวดเร็ว มีมุมต่างๆ อาทิ มุมเฉลิมพระเกียรติ เป็นมุมทำงาน มุมกิจกรรม และมุมพักผ่อน นอกจากนี้มีโครงการที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับประชาชน อาทิ ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดตามพระราชดำริ และให้บริการยืมหนังสือ เน้นการเข้าถึงข้อมูลทั้งออนไลน์และออฟไลน์ โครงการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อเด็กป่วยในโรงพยาบาล มีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ สำหรับเด็กป่วยในโรงพยาบาล และจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ให้กับผู้ปกครองระหว่างดูแลบุตรหลานในโรงพยาบาล และโครงการเสริมสร้างศักยภาพทางเศรษฐกิจ และการจ้างงานเยาวชนกลุ่มเปราะบาง เพื่อเพิ่มความรู้ความสามารถและความมั่นใจในการเข้าสู่ตลาดแรงงานยุคใหม่ พัฒนาทักษะด้านอาชีพที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาด